สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมังงะจ้ามังะวันนี้อาจารมามังงะเรื่องท่านอาจารย์แสนสวยป่วยเป็นโรคพิเศษในตอนที่เอิม่มนะตอนที่เท่าไหร่นะตอนที่1ิบนะคะก็ไปเริ่มกันเลยค่ะถ้าแอดอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยนะคะตอนนี้ข้ามาตามหาเจ้าตอนที่ข้ามาตามหาเจ้าก็พบกับชายชุดดำคนหนึ่งเข้ามาขวางก็เลยถูกก็เลยต้องต่อสู้กับเขานะ่ะแค่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยไม่เป็นไรหรอก ชายชุดใชายชุดดําอืมชายชุดดําคนนั้นไหวพริบดีมากหลังจากถูกดับของฆ่ากีดแขนก็เหนือก็แขนเสื้อก็หนีไปเลยเหมือนข้าเห็นรอยสักรูปมังกรดำบนไหลเขาลอยสักมังกรดำคนของจอมมันเนิ่นนานขนาดนี้แล้วเขาจะไม่ปล่อยขา้าแน่หรือ เรื่องนี้คงไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วลูกศิษย์ในซ่องซ่อมมรกตคงจะมีหนอนบ่อนไส้อินเซียวต่อไปเจ้าจะลงมือต้องลงมือต้องระวังนะเข้าใจไหมท่านอาจารย์วางใจเถอะข้าจะเชื่อฟังท่านอย่างนั้นแล้วก็กลับซ่อมมรกตไปลงโทษตัวเจ้าเองที่ผาฝูชวินเถอะ ขอรับท่านอาจารย์เจ็ดวันต่อมาจิตน้องกู้เจ้ากลับมาจากผาผู้พบินแล้วเหรออือหลังจากจำนึกผิดแล้วเจ็ดวันเต็มข้าก็เลยกลับมาสิิพี่ใหญ่ในมือท่านคือนี่เป็นยาที่จะให้ท่านอาจารย์ดื่มต้องกลับแต่ตั้งแต่กลับมาจากเขาชิงหลินอาการบาดเจ็บของท่านอาจารย์ไม่ดีขึ้นเลยแต่ มีแต่แย่ลงเรื่อยๆทำไมถึงยานี้เจ้าเอาเข้าไปให้เอาเจ้าเข้าเอาใหม่นะคะขออภัยจริงๆค่ะยานี้เจ้าเอาเข้าไปเถอะท่านอาจารย์ไม่ชอบยาขมนะดื่มไม่ได้ไม่เท่าไหร่หรอกถ้าเจ้าเป็นคนเอาเข้าไปท่านอาจารย์คงจะดื่มหมดอยู่หรอกอืมข้าจะลองดู ก็ท่านอาจารย์ข้าเข้าไปนะหลินเซียวท่านอาจารย์ทําอาการบาดเจ็บทําไมถึงได้สาหัสเช่นนี้ท่านอาจารย์ข้าเอายามาให้ท่านไม่ดื่มได้ไหมยานี่ขบจริงๆต้องดื่มยานี้จะช่วยรักษาอาการป่วยของท่านอของท่านแล้วอาการท่านสุดลงเรื่อยๆทำไมไม่บอกข้า พวกเราสามารถบำเพ็ญจิตได้นะดินเซียวบำเพ็ญจิตนะ่ะทำไมทาไม่ได้ทุกอย่างหรอกนะหลายวันก่อนเซียวจิ้งกับจับชิพรจรข่าบอกว่าการบำเพ็ญของข่าหยุดอยู่ห่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงมานานเกินไปฟันเฟืองของพลังจิตได้แทรกซึมเข้าไป ในรากจิตแล้วอาศัยแค่การบำเพ็ญจิตไม่ได้สามารถรักษารากจิตได้มีเพียงการปิดกัน้นการบรรเทาปิดกัน้นที่จริงแล้วค่ะก็คิดถึงการถึงวิธีการปิดกั้นมาตลอดก่อนหน้านี้ที่อายุเจ้ายังน้อยข้าไม่อยากบอกเจ้าไว้คนเดียวตอนนี้เจ้าเติบใหญ่แล้วมีพรสวรรค์อย่างยิ่ง แม้แต่ดาบเปลี่ยนช่วงยามเจ้าก็สามารถครอบครองข้าก็เริ่มมังใจแล้วท่านอาจารย์เอายามาให้ข้าเถอะถ้าไม่ดื่มจะเย็นหมดท่านอาจารย์พูดไม่ผิดข้าก็โตแล้วที่ก็ควรที่ท่านอาจารย์จะไต่ตรองใช้ชุดดำลอยสักมังกรดำจอมมารเพราะข้า เพราะข้าท่านอาจารย์ถึงบาดเจ็บเสมอเสมอเรื่องของชิงหลินเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นถ้าไม่ตรวจสอบให้ชัดเจนท่านอาจารย์ก็คงจะยังได้รับบาดเจ็บเรื่อยๆท่านอาจารย์เป็นไรไปหลินเซียวท่านอาจารย์อนุญาตให้ข้าลงเขาไปฝึกวรยุทธ์เถอะก็ดีนะทำไมจู่ๆถึง ท่านอาจารย์ข้าก็โตแล้วก็ควรจะฝึกฝนข้างนอกสักหน่อยอีกทั้งไปฝึกฝนให้แข็งแก่งมาแข็งแก่งข้าถึงสามารถปกป้องคนที่ข้ารักได้ตัดสินใจแล้วอืมตัดสินใจแล้วขอรับอย่างนั้นก็ไปเถอะไปครั้งนี้เจ้ากับข้าไม่รู้จะพบอะไรกันไม่ได้ ขออภัยนะคะอ่านใหม่ลิ้นมันพันกันจริงๆนะคะคือแบบถ้าอ่านไม่รู้เรื่องหรือฟังไม่รู้เรื่องก็สามารถคอมเมนต์บอกแอดได้เลยนะคะไปครั้งนี้เจ้ากับข้าไม่รู้จะได้พบกันอีกเมื่อไหร่ <ๆ S 2> <ๆ S 1> เด็กน้อยอาจารย์จะรอเจ้ากลับมาที่สำนักเหล่าเหล่ากวางนี่แหละท่านอาจารย์ต่อไปข้าจะไม่ทำให้ใหใหท่านได้รับบาดเจ็บเพราะข้าอีก เอานะคะก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเสียงเบาไอ้ก็ขออภัยจริงๆนะคะคือแบบไอ้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเสียงดังได้ขค่ไหนเนานะ,ะแล้วก็ใส่หูฟังภาคเป็นครั้งที่2ครั้งที่3นี่เลยนะคะนะแล้วก็คือแบบแล้วหูฟังมันก็อยู่ไกลปากแอดด้วยนะคะคือแบบถ้าอยู่ใกล้ใช่ไหมมันก็จะได้ยินได้ยินเสียงกืนน้ำลายเสียงแบบแบบนั้นแบบที่แบบกืนน้ำลายเสียงแบบปากกระทุบกันอะไรแบบนั้นนะคะก็ ไอ้ก็เลยไว้ไกลปากนะคะก็เลยไม่รู้นะคะว่าเสียงมันจะเบาหรือเสียงมันจะดังนะคะวันนี้แอก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ